โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbeark กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่ม skin นะครับ ก็ อยากได้ skin เนี่ยครับ อยากได้คุกกี้รสลูกอมมิ้นท์บทเพลงแห่งทะเลดาวอะครับ คือว่าอยากได้มากเลยครับ แต่คือมัน คือผมอยากได้ตั้งแต่เอ่ออะไรอะตั้งแต่พุทราแล้วก็นินจาเนี่ยฮะ ซึ่งผมคิดว่าอ่ะผมน่าจะตัดใจแล้วมาเอาเซตอันนี้ดีกว่านะครับ ก็อ่ามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ปึ๊บ อ่า ผมเช็คครับเผื่อมันหลุดนะครับอ่ะเพราะว่าตอนผมเคยอัดแล้วมันแบบเออมันหลุดนะครับ เลยเสียไปฟรีๆนะครับ โอเค แดงมาไหมนะครับ ก็โอ้โห ดูทรงแล้ว ไม่ใช่แดงนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ เออ ขอแบบ อื้อหือน่าจะเป็นตัวไม่ดีนะครับ เออ สัญลักษณ์อย่างนี้นะฮะ โอ้ ชุ มีแล้ว มีแล้ว โอ้โห มีแล้ว อือหือ โอ้โห มีแล้วห้าตัว เกลือจัดๆนะฮะ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ก็ โอ้โห เกลือมากๆเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นสุ่ม skin สั้นๆนะครับ เพราะว่า เออผมมีงบเออค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยสุ่มได้น้อยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ จะทำเกี่ยวกับอะไรก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ